เอาละครับนะข้อต่อไปนะครับก็เป็นข้อที่ 11 นะครับของหน่วย ที่ 9 นะหรือว่าพื้นฐานของวงจรไฟฟ้ากระแสสลับนะครับเรามาดูแบบฝึกหัดข้อที่ 11 นะครับ เขาบอกว่ารูปคลื่นไซน์รูปหนึ่งนะครับมีค่าสูงสุด นะวงเล็บนะ E peak นะครับเท่ากับ 12 โวลต์จงหาค่าแรงดันดังต่อไปนี้ นะครับข้อกอไก่ค่าใช้งานข้อขอไข่ค่าสูงสุดถึงค่าสูงสุดแล้วก็คอควายค่าเฉลี่ยครึ่งคลื่นนะครับเอาทีนี้เรามาดู ก่อนว่าไอ้ค่าต่างๆเนี่ยมันคืออะไรนะครับถ้าเกิดว่า เรามีวงจรอยู่สักวงจรหนึ่งนะครับซึ่งจะมีแหล่งจ่ายเป็นไฟฟ้ากระแสสลับนะครับอันนี้เป็นลักษณะของลูกคลื่นไซน์นะครับแล้วก็มาเข้าที่โหลดตัวหนึ่งนะครับประมาณนี้ผมวัดคร่าวๆนะตรงนี้อาจจะเป็นโหลดนะครับทีนี้ ถ้าเกิดว่าเราใช้เครื่องมือวัดสมมุติว่าเราจะวัดอะไรครับวัดหาค่าแรงดันไฟฟ้านะครับแรงดันไฟฟ้าก็คือตัว V นะครับ มาวัดที่ คล่อม วัดแรงดันต้องวัดคล่อมนะครับ ตัวแรกเป็นโวลต์นะครับวัดคล่อมก็คือวัดอย่างนี้ไม่ต้องคำนึงถึงขั้วบวกขั้วลบนะครับเราวัดคล่อมมาได้เลยถ้าเกิดว่าตัวนี้นะครับเครื่องมือวัดตัวนี้นะครับเป็น มัลติมิเตอร์นะครับเป็นมัลติมิเตอร์นะ มัลติมิเตอร์ นะครับค่าแรงดันตัวเนี้ยที่ออกมาเนี่ยนะครับที่เราอ่านได้เนี่ย ว่ามีค่ากี่โวลต์เนี่ยเขาเรียกว่าค่าแรงดันที่ใช้งานนะครับค่าแรงดันที่ใช้งานหรือเรียกว่าค่า RMS ก็ได้นะครับอันนี้คือได้มาจากมัลติมิเตอร์นะครับใช้ในการวัดแต่ถ้าเกิดว่า อุปกรณ์ที่วัดค่าตัวนี้ นะครับเปลี่ยนใหม่ไม่ใช่เป็นมัลติมิเตอร์แล้วแต่เป็น OSC ก็คือเป็น oscilloscope นะครับ oscilloscope ก็คือเป็นอุปกรณ์ที่เป็นเครื่องมือวัดอีกชนิดหนึ่งซึ่งพอทำการวัดเนี่ยนะครับ มันก็จะสามารถที่จะแสดงรูปคลื่นออกมาให้เราได้เห็นได้ว่า นี่คือลักษณะของรูปคลื่นที่อาจจะปรากฏ ที่ได้ออกมานะครับเป็นลักษณะของรูปคลื่นไซน์ นะครับ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับซึ่งทีนี้ ค่าที่ได้ออกมาเนี่ยมันก็จะแสดงค่าออกมาเป็นโวลต์เช่นเดียวกันแต่ว่าเราต้องมาแปลความหมายจากรูปตรงนี้นะครับว่ามันอ่านได้ค่ากี่โวลต์ซึ่ง ค่าที่ได้เนี่ยมันจะไม่เท่ากับ ค่า VRMS นะครับอย่างเช่น ค่าโวลต์ peak โวลต์ peak คืออะไรครับโวลต์ peak ถ้าจำกันได้นะครับโวลต์ peak ก็คือเป็นการวัดจากเส้นระดับตรงนี้นะครับเส้นศูนย์ ส่วนเส้นแนวนี้ก็จะขึ้นไปบอกว่ากี่โวลต์นะครับตรงนี้เป็นโวลต์ฉะนั้นโวลต์บวกตรงนี้ก็เป็น โวลต์ลบนะครับเพราะนั้นเราก็จะนับจากเส้นศูนย์ตรงนี้ขึ้นไปถึงค่าจุดสูงสุดนะครับค่าจุดสูงสุดตรงนี้ เราจะเรียกว่าโวลต์ peak ก็คือจุดสูงสุดนะครับซึ่งไอ้ค่าโวลต์ peak ตัวนี้นะครับ มันจะไม่เท่ากันนะไม่เท่ากับโวลต์ RMS ซึ่งมันจะวัดที่โหลดตัวเดียวกันก็ตามวงจรเดียวกันก็ตามนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราอ่านจากมัลติมิเตอร์เนี่ยค่าก็จะอ่านได้ค่าหนึ่งซึ่งเป็นค่าโวลต์ RMS นะครับก็คือเรียกง่ายๆว่าเป็นค่าที่ใช้งานจริงแต่ถ้าเกิดว่าเราใช้ออสซิลโลสโคปนะครับวัดเนี่ย ค่าที่อ่านได้สูงสุดตรงนี้ก็จะเรียกว่าเป็นค่าโวลต์ peak นะครับ ซึ่งค่ามันจะ ตัวเลขมันจะไม่เท่ากันนะครับแต่ว่ามันเป็นค่าเดียวกันแต่เดี๋ยวมันจะมีวิธีการเปลี่ยน ไปเปลี่ยนมาได้ระหว่าง VRMS กับโวลต์ peak นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเราควรจะอ่านค่าได้เท่ากันแต่ว่ามันเป็นเครื่องมือคนละชนิดกันแค่นั้นเองนะครับ ซึ่งมันเป็นค่าเดียวกันก็คือเป็นค่าแรงดันจุดเดียวกันนะครับทีนี้เรามาดู ค่าใช้งานเดี๋ยวมันจะมีวิธีการคำนวณนะครับตรงนี้ก็คือ VRMS นะครับส่วนค่าสูงขอไข่นะขอไข่ตรงนี้นะค่าสูงสุดถึงจุดสูงสุดคือหมายความว่าไงครับอันนี้คือจุดสูงสุดถ้าเกิดเราดูจากรูปคลื่นนะมันจะเท่ากันตรงนี้นะครับนี่คือจุดสูงสุดทางด้านบวกส่วนอันนี้ก็คือจุดสูงสุดทางด้านลบเนี่ยฝั่งนี้นะครับ เพราะนั้นค่าตรงนี้ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ นะครับซึ่งมันจะแบ่งครึ่งตรงนี้ ครึ่งบนเนี่ยเราเรียกว่าโวลต์ peak ครึ่งล่างก็เป็นโวลต์ peak ด้านบวกนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราวัดจากจุดด้านบนนี้ถึงด้านล่างนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเรียกว่าค่าสูงสุดถึงจุดสูงสุดหรือเรียกว่าค่าโวลต์ peak to peak นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือโวลต์ peak to peak โอเคไหมครับ ทีนี้ต่อไปข้อคอควายนะครับข้อคอควายเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นค่าเฉลี่ยครึ่งคลื่น คำว่าเฉลี่ย ครึ่งคลื่นนะแค่ครึ่งเดียวนะครับครึ่งเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาดูตรงรูปนี้เดี๋ยวผมลบตรงนี้ออกนะครับ เพราะนั้นแล้วเนี่ยคำว่าค่าเฉลี่ยเนี่ยนะครับครึ่งคลื่นสมมุติว่าผมคิดแค่ครึ่งเดียวก็คือครึ่งซีกบวกตรงนี้นะครับซีกบวกตรงนี้นะ คิดแค่ครึ่งเดียวคำว่าเฉลี่ยก็คือหมายความว่า ในระยะ พื้นที่หรือเวลาเท่านี้นะครับเราเอาไอ้รูปตรงนี้นะครับมาเกลี่ยลงไปให้มันเต็มพื้นที่ เกลี่ยลงจากยอดนะฮะเกลี่ยลงมาเรื่อยๆนะครับ เกลี่ยตรงนี้ลงมาเกลี่ยลงมาเกลี่ยลงมาให้มันเต็ม ให้มันเต็มอย่างนี้นะครับ คือจากยอดเนี่ยเกลี่ยลงมาให้มันเต็มพื้นที่ตรงนี้ เพราะนั้นเนี่ยไอ้ค่าเฉลี่ยตรงนี้นะครับค่าเฉลี่ยตรงเนี้ย นะครับจุดตรงเนี้ย มันจะเหลือกี่โวลต์นะครับตรงนี้มันก็เรียกกี่โวลต์นะครับพอเฉลี่ยออกมาแล้วปุ๊บครึ่งคลื่นเพราะนั้นตรงนี้นะครับเขาจะให้ตัวย่อ V นะครับ AVG นะครับ V AVG นะฮะเพราะนั้นตรงนี้เราก็จะต้องรู้จักกันว่า V A V G นะครับเพราะนั้นแต่ละตัวเนี่ยหามาได้อย่างไรนะครับมันจะมีสูตรเฉพาะของมันอยู่ นะครับว่าจะหาได้อย่างไรนะครับ ทีนี้ในเมื่อเรารู้ค่าต่างๆแล้วคืออะไรเดี๋ยวเราก็จะไปดูกันว่าสูตรคืออะไรนะครับทีนี้เรามาดูจากโจทย์ก่อนโจทย์ให้อะไรมาบ้างนะครับก็บอกรูปคลื่นไซน์รูปหนึ่งนี่คือรูปคลื่นไซน์ก็คือเป็นตรงนี้นะฮะรูปคลื่นไซน์เนี่ยนี่คือรูปเดียวนะรูปเดียวนะฮะจบแค่ตรงนี้ เริ่มตรงนี้นะครับ มีค่า E peak หรือบางทีบางเล่มก็อาจจะเขียนเป็น V peak ก็ได้นะครับเท่ากับ12โวลต์ก็คือหมายความว่าเราวัดจากเส้นศูนย์ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นโวลต์นะฮะวัดขึ้นไปถึงจุดสูงสุดนะครับถึงจุดสูงสุดตรงนี้นะ เดี๋ยวตรงนี้นะครับเท่ากับ12โวลต์ peak นะครับเท่ากับ12โวลต์ peak จงหาค่าแรงดันต่อไปนี้ ทีนี้ข้อกอไก่เริ่มแรกค่าใช้งานนะครับค่าใช้งานก่อน เรามาดูสูตรนะครับเรามาดูสูตรตรงนี้นะเดี๋ยวคุณไปคิดต่อ นะผมเฉลยให้หมดเลยก็ได้นะครับไม่ต้องไปคิดต่อเสียเวลานะครับ อันนี้คือสูตรนะครับ สูตรตรงนี้ VRMS นะครับมองเห็นไหมฮะ เนี่ยตรงนี้นะครับ VRMS เห็นไหมครับ RMS นะอันนี้พอดีผมก๊อปมาจากบทนะมันก็เลยติดเส้น มาด้วยนะครับ เพราะนั้นสูตรอยู่นี่นะครับสูตรอยู่ตรงนี้นะ VRMS เท่ากับเท่าไหร่ นี่คือสูตรนะครับเราก็ต้องใช้สูตรนี้ตลอดก็คือค่าแรงดันใช้งานก็คือ 0.707 คูณด้วย V peak นะครับซึ่ง V peak จากใน โจทย์เมื่อกี้โจทย์ให้มาเห็นไหมครับ V peak เท่ากับเท่าไหร่เอ่ยเท่ากับ12โวลต์นะครับเนี่ยเท่ากับ12โวลต์ถูกต้องไหมครับเท่ากับ12โวลต์เพราะนั้นเราก็มาคูณเลยครับ 0.707 คูณ V peak V peak ก็คือตัวนี้12เพราะนั้นก็คูณกันก็ได้คำตอบออกมา ไม่ได้ยากนะครับต่อไปค่า สูงสุดถึงค่าสูงสุดตรงนี้ก็คือโวลต์ peak to peak สูตรคือสูตรนี้นะครับ ทำไมเอาเป็น2ครับ ก็มันสูง2เท่าไงใช่ไหมครับสูง2เท่าจากรูปคลื่นเมื่อกี้ที่ผมวาดให้ดูนะ ด้านบนนี้เห็นไหมครับรูปอันนี้คือ peak แรกอันนี้ก็คืออีก peak หนึ่งเพราะนั้นก็2นะครับ ก็คือเท่ากับ 2 V peak นั่นเองนะครับเท่ากับ 2 V peak เพราะนั้นเราไปดู คำตอบเราก็แทนค่าได้เลย V peak เท่ากับเท่าไหร่ครับV peak ก็อยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ V peak เท่ากับ12เห็นไหมฮะ ก็คูณกันก็ได้คำตอบ24นะครับต่อไปค่าเฉลี่ยครึ่งคลื่นนะครับ ค่าเฉลี่ยครึ่งคลื่น ค่าเฉลี่ยครึ่งคลื่นนะครับ เอาละสูตรนะครับ V A V G นี่อยู่นี่นะครับ ครึ่งคลื่น นะครับ ก็เอา 0.318 คูณด้วย V peak นะครับอันนี้เป็นค่าตายตัวเลยนะครับส่วน V peak ก็เปลี่ยนแปลงไปตามที่โจทย์เขาให้มา เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ออกมาแล้วอยู่ตรงนี้นะครับก็คือค่าเฉลี่ยออกมาอยู่ที่ 3.8 โวลต์นะครับ เอาละเพราะนั้น3ตัวนี้เราน่าจะพอทำความเข้าใจกันได้นะครับว่าแต่ละตัวเนี่ยหมายถึงอะไรบ้างนะครับ โอเคไหมครับนักเรียนนะผมก็ขอ จบข้อนี้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ